รู้สึกว่าวันนี้หล่อมาก เรารู้สึกยังไงบ้าง
อ่าผมผมรอเหรอครับวันนี้
ใช่ครับ
อ่าขอบคุณมากครับ
Very handsome
ครับ
มองตัวเอง
พี่จองเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะ วันนี้หล่อมาก
อ๋อไม่ไม่ครับเอ่อรู้รู้สึกอายมากครับ
อ่ะ
ครับ
เวลาเวลาได้เวลาได้รับคำชมเราความรู้สึกเราเป็นยังไงอ่ะ
อ่า
เขินไหมกับคำว่าหล่อมากเนี่ย
Are you shy when you everybody said that you are very handsome?
อ่า อ่า
โอ้
ครับจริงๆอายมากครับแต่
ไอ
อ่า
ขอบคุณมากครับด้วยครับ
อ่า เพราะหลายคนคาดหวังอยากเห็นเราใส่สูท
It's uh they they looking forward to see you in suit and that's why today you come with suit.
อ่าอ่าครับ
อาสุ
อ่ารู้สึกอย่างไรใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ใช่
อ่าเราปกติไม่ไม่ค่อยใส่เสื้อชุดแบบนี้ครับ
อ่า
แล้วอาจจะอาจจะ ครั้งแรกใช่ไหมรู้สึกแปลกครับ
อ่า แต่พี่จองคือใส่ตลอดก่อนหน้านี้
แต่
아니 어, รู้สึกรู้สึกร้อนมากค่ะ
ร้อนมาก
โอ้ค่ะค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ
รู้สึกไงหลายคนชมว่าหล่อเนี่ยวันนี้หล่อมาก
อ๋อ
รอรอจริง
ครับ
อยากใส่ชุดนี้ไปเดินป่าไหม
อ่าเดินต่อ
อ่าถึงป้า
ใช
อ่ะ
่
ใส่ชุดเนี้ยไปเดินป่า
ๆไอ้ชุดเนี้ยไปเดิน
ถ้าเอาได้ครับ
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ใส่ชุดนี้ทากไม่กัด
อ่าจริงครับพี่ดาต้องใส่แบบนี้ครับ
เออ อ่ะ อยากให้พูดถึงโชว์บนเวทีเมื่อกี้
มีเต้นด้วยมีเต้นด้วย
อาคาแลนด์เต้น
มีมีเต้นเต้นเต้น
เต้นบนเวที
อ่า
อ่าเต้นแบบนี้ใช่
Dancing on the stage
อ่าใช่
ไหมครับ
อ่าเป็นไง
อ่า
สอง
อ่าเต้อยากถามว่า เก่งไหมครับ
เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
จริงครับ ก็เอ่อรู้สึก เออขอบคุณครับเต้นสนุกมากครับ
อ่า
ใช้เวลาซ้อมนานไหม
อ่าอ่าค่ะอาจจะ นานครับ
อ่ะ
ครับ
พี่จองเองล่ะคะ
เมื่อกี้เต้น
ครับ
บนเวทีเป็นยังไงบ้าง
ครับ ผมอยากเรียนเต้นครับ
เอาอีกแล้ว
ครับครับ
เอาอีกแล้ว
เรียนเต้น
ครับไม่เก่งครับ
อ่ะ
ระหว่างเต้นกับรำไทย
ไหนยาก
อันไหนชอบมากกว่ากัน
อ๋อ รำไทยสวยกว่าค่ะ
อ๋อ
จริงหรือ รับไทยสวยกว่าจริงหรือเปล่าคัลแลน
อ่าจริงๆรำไทยเป็น คนยากจริงๆสวยกว่าครับแต่เต้นวันนี้เป็นเหมือนโรบอทครับ
อ่าเหมือน robot เหมือน robot
อ่ะ แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างมาเป็นครอบครัวซัมซุง
อ่า
โอ้
ซัมซุง family
ครับ ซัมซุง ฟลิป หกฟลิปหกนี้จริงๆสวยเลยเล็กๆครับจริงๆอยากแนะนำทุกคนให้ใส่กระเป๋ากางเกงง่ายมากครับชอบครับ
อืมอย่างอย่างเราเป็นสายท่องเที่ยวอยู่แล้วมันสะดวกมากขึ้นไหมพอมีซัมซุงรุ่นนี้กล้องก็ดีขนาด
ยากยากแล้วยากแล้ว
ชอบแบบนี้ครับ
อ่ะ จริงๆเอาเข้าป่าเป็นยังไงบ้าง ซัมซุงเอาเข้าป่าเป็นยังไงบ้าง สะดวกสบายแค่ไหน
โอ
When you are bring Samsung to the
้
Django, how you feel?
โอ้อันนี้แข็งแรงเร็วกันน้ำดีๆเร็วไม่ต้องห่วงตกค่ะ
อ่ะแต่พี่จองชอบทำโทรศัพท์ตกจริงไหม
มาอ๋ออะไรอ๋อ
ชอบทำ telephone ตก
핸드폰 잘 떨어뜨립니다
อ่าบ่อยๆอ่าแต่
แต่ไม่พัง
ไม่พังยังไม่พัง
ไม่ค่อยพังครับ
เออและคัลแลนเป็นยังไงบ้างที่เราเป็นคนชอบถ่ายรูป
ครับ
ให้พี่จอง
ครับ
มันดีแค่ไหน
อ่าช่วงนี้ถ่ายรูปแต่ Galaxy เอ ไอ ช่วยรูปสวยๆเยอะค่ะแล้วไม่ต้องห่วงยุงเซงด้วยค่ะชอบ Galaxy ค่ะ
เออ
ล่าสุดโดนนิกโดนน็อกจิกเป็นยังไงบ้าง
อ่าโดนนกจิก
อ่าอ่าแต่ตกใจมากแต่ไม่เจ็บค่ะอ๋อโอเคเร็วค่ะ
หรือเราเราไปว่านกว่าเป็นเคอร์บี้มันเลยจิกเรา
คอบี้จิ
เออเราว่านกอ่ะเป็นเคอร์บี้
อ่า
เออนกเลยจิกเรา
อ๋อ
You blame you blame your bird and the bird bite you.
ไม่ไม่อ่ะไม่เอาค่ะ
Because he said this uh, bird is Kirby, that's why bird bite
อ่า นกคอบีอ่าเป็นใช่ไหมครับ
อาจจะคัดฮักฮัก
อ่า
ใช่ไหม
ไม่เข้าใจ
นกเขาจิก
จิกใครครับ
โนโนคอบี้ทักจิกโนคอบี้
นกคอบีใหญ่มาก
ใช่
จะจะไตอาจจะจะ
นกเลยโมโห
โมโหใช่ไหม
Angry bird, angry bird.
อ๋อ
โมโหเหมือนเคอร์บี้
อ่า
อ่าโมโหเมืองคอบีไม่ใช่นกคอบี
ใช่
อ่าเข้าใจครับ
แฟนคลับเป็นห่วงพี่จองไปไหนก็เจอสัตว์กัดทำจิกตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแต่สัตว์กัดเผาเบาอาจจะไม่ไม่ไม่เอาเอาไม่ใช่
น่าจะอยากเล่นด้วยกัน
อ๋อ
รู้สึกยังไงบ้างว่าเราเป็นที่รักของสัตว์ทากเอยก็รักเรา นกก็รักเรา
น่ารัก
I love จอง Animal I love พี่จอง
Animal love you.
อ่าคิดคิดเหมือนกันค่ะอาจจะ
How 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 พี่จอง feel?
อ่า
Animal love you.
สัตว์รักพี่จอง
ผมรู้สึกดีมากครับเพราะว่าผมชอบสัตว์เหมือนกัน
พี่จองยืนยันว่าทุกสัตว์รักพี่จองใช่ไหมคะ
ยืนยัน
ยืนยัน
ยืนยันยืนยัน
ยืนยันว่าทุกสัตว์รักพี่เป็นเพื่อนกับพี่จอง
อ๋ออ๋อ
อาจจะ
ไม่รู้
ไม่แน่ใจแล้ว
ยังยังยังไม่รู้
ยังไม่รู้
เออ
สุดท้ายแล้ว
หลังหลังจากนี้ต้องระวังตัวมากขึ้นไหม
You have to be careful after this because it's a lot.
Animal
อ่าจะ
อ่าแต่ แต่ปกติสัตว์
จิก
จิกอ่า
จิก bite
จิกเบาๆครับเวลาไหนก็รู้สึกเหมือนอันตรายแบบนี้แต่เวลาไปจริงไม่อันตรายค่ะแค่นิดหน่อยแบบนี้ค่ะไม่ต้องห่วงครับทุกคน
จะระวังระวังค่ะจะเราเราจะระวังค่ะค่ะ
ช่วงนี้คืองานเยอะมาก ช่วงนี้คืองานเยอะมาก Now it's a lot of work.
ครับ
เนื้อเนื้อหอม
อ่า
เนื้อหอม ใครๆก็อยากได้ไปร่วมงานรู้สึกยังไงบ้าง
So hot
So hot so hot ใครๆก็อยากมาร่วมงาน
ไม่ไม่ไม่ได้ hot แบบนั้นเขาไม่เขาจะเป็น hot เป็นร้อน
ครับ
How do you feel
อันนี้ก็
เขาจะไม่เข้าใจ
Job coming? How do you feel?
ทุกคนอยากจะร่วมงานกับเรา
Everybody want to join uh, to work with you.
อ่า
Uh, how do you feel that every brand want to work with you?
อ่า อ่า
การให้ค่ะ
คิดอะไรก่อนวะ
ดีใจไหม
ดีใจไหม
อ่าแต่มีความสุขมากครับดีใจด้วยครับแต่เอ่อ
ไม่ไม่ไม่รู้พูดเออเออมีความสุขค่ะ
อ่าได้ ครับขอบคุณที่ให้โอกาสแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะสู้ๆด้วยกัน
โอเคค่ะ ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูป
ถ่ายรูป